เรียบร้อยแล้วครับผม ผ่าคอมเม คอมเพรสเซอร์เอ น้ำหนักสามสิบเอ็ดโล นี่ครับ มาเบิ่งว่าจะได้ยังเนี่ยครับ ผ่าเรียบร้อยครับ ผ่าเรียบร้อยครับผมคอมเพรสเซอร์เอ หนักสามสิบเอ็ดกิโล นี่ครับได้ทองแดงสำนี้ครับ แต่ก็เล็กเดี๋ยวสิสั่งเบิ่งว่าสิได้เล็กเท่าไหร่ได้ทองแดงเท่าไหร่ ได้เล็กกิโล
ยี่สิบเจ็ด
ได้เล็กยี่สิบเจ็ดโล
อืมตีไว้แค่ยี่สิบห้า
เจ็ดยี่สิบเจ็ดโลครับ
เอามันมันมีเหล็กหล่อหรือเปล่า
เหล็กยี่สิบเจ็ดโล ทองแดงใส่จักโลครับ
ก็บอกแล้วสองโล
ทองแดงได้สองโลครึ่ง
สองโลครึ่ง
ยี่สิบเจ็ด สิบแปดจุดเก้าทำไมมันไม่ถึงโอ้นี่ดีตอนนี้ไม่ได้ช่างเมื่อกี้นี่
เออ
ใช่ไหม
ช่าง
ช่างบอก
อืม
ทำไมมันไม่ถึงสามเอ็ดโอ้มันมีน้ำด้วย
หืม
มันมีน้ำน้ำหักไป ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าโล ได้ทองแดงสาม สองโลครึ่งครับผม คอมเพรสเซอร์เอสามสิบเอ็ดโล ได้ทองทองแดงสองโลครึ่ง มันคือเก่าครับ